ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 13 เมษายน คริสตศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ เสมอวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส 2-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะลูตันทาวน์ 5-1 เบิร์นลีย์เสมอไบรตัน 1-1 เบรนท์ฟอร์ด ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 บอร์นมัธ AFC เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา เลเช่ ชนะเอมโปลี 1-0 โตริโน เสมอยูเวนตุส 0-0 โบโลญญาเสมอมอนซา 0-0 ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา แอตเลติโกมาดริดชนะคิโรนา FC 3-1 ราโยบาเยกาโน เสมอเกตาเฟ่ 0-0 มายอร์กาแพ้เรอัลมาดริด 0-1 คาร์ดิฟ CF แพ้บาร์เซโลนา 0-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน FSV ไมนซ์ 05 ชนะ TSG ออฟเฟนไฮม์ 4-1 อาร์บี ไลป์ซิกชนะ VfL โวล์ฟสบวร์ก 3-0 ไบเยิร์นมิวนิกชนะโคโลญ 2-0 VfL โบคุมเสมอ FC ไฮเดนไฮม์ 1-1 โบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-2 VfB สตุตการ์ทชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 สตราส์บูร์กชนะแรงส์ 3-1 แรนส์แพ้ตูลูส 1-2 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 FC พาเดอร์บอร์น 07 เสมอคาร์ลสรูเอสซี 1-1 โฮลสตีนคลีนชนะ VfL ออสนาบรุก 4-0 SV วีเฮนไวบาเดนแพ้ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ 0-2 ชาลเก้ 04 ชนะเนิร์นแบร์ก 2-0 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ ลีดส์ยูไนเต็ดแพ้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ 0-1 ฮัลซิตี้ชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 3-0 บริสตอลซิตี้เสมอฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ 1-1 เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะโคเวนทรีซิตี้ 3-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี PSV ไอน์โฮเฟนชนะวีเทสอาร์เนม 6-0 เอแซดอัลมา ชนะ อาร์เคซีวาร์ไวค์ 3-2 อัลมีเล่ซิตี้ แพ้ สปาร์ตารอตเตอร์ดัม 2-3 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 ยองบุกฮุนไดมอเตอร์ ชนะกวางจูเอฟซี 2-1 เอฟซีโซลแพ้โปฮังสตีลเลอร์ 2-4 เจจูยูไนเต็ดแพ้กิมชอนซังมูเอฟซี 0-2 อุลซานเอชดีเอฟซีชนะกังวอนเอฟซี 4-0 ผลฟุตบอลญี่ปุ่นเจ1ลีก โยโกฮาม่าเอฟมารินอส เสมอ โชนันเบลแมร์ 2-2 จูบิโลอิวาตะ แพ้ นาโกย่าแกมปัส 0-1 อวิสปาฟุกุโอกะ เสมอ ซานเฟรชเซฮิโรชิมา 1-1 อัลไบเร็กซ์นิอิงาตะ เสมอ คอนซาโดเล่ซัปโปโร 1-1 มาชิดะเซเวีย แพ้วิสเซลโกเบ 1-2 คาชิมะแอนท์เลอร์ ชนะเกียวโตซังงะ 1-0 เซเรโซโอซาก้า ชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ 1-0 โตเกียวเวอร์ดี้ เสมอเอฟซีโตเกียว 2-2 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก เวสเทิร์นยูไนเต็ดเอฟซี แพ้เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ส 0-2 บริสเบนรอร์แพ้นิวคาสเซิลเจต 0-2 ซิดนีย์เอฟซีชนะเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์ส 2-1 ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก เหอหนานเอฟซีเสมอ หนานทงจือหยุน 1-1 เซี่ยงไฮ้เซินหัว เสมอปักกิ่งกัวอัน 1-1 ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ